ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสาม นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับ นะเหรียญสิบบาทปีสามห้านะครับ มีราคาแล้วนะครับ นะฮะ ให้ราคาสูงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ รายการแรกนะครับ บี หกห้า บี หกสิบหก บี หกสิบเจ็ด บี หกสิบแปด บี หกสิบเก้า บี เจ็ดสิบ บี เจ็ดสิบเอ็ด บี เจ็ดสิบสอง บี เจ็ดสิบสาม บี เจ็ดสิบสี่ นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะฮะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับจะได้ไม่เสียโอกาสและไม่พลาดโอกาสกันนะครับ เผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะจะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ นะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับในด้านน้ำปลาร้านะครับ นะอุดหนุนกันมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ดีนะครับนะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับช่วงนี้ก็มาพบกับ สินค้าของเราก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูเหรียญกันนะครับ ครับ ก็ต้องขอฝากนะครับน้ำปลาร้าแม่น้องดิวนะครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับนะ นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ น้ำปลาร้าของเรานะครับมีใบอนุญาตถูกต้องนะครับนะผ่านอย.นะครับนะฮะ และผ่านคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับได้ตาฮาลาลนะครับนะฮะมุสลิมนะทั่วประเทศนะฮะทั่วโลกนะครับทานได้นะครับนะฮะ นะครับ สินค้าของเราถูกหลักอนามัยนะครับ นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ทางนครนายกนะครับนะที่สั่งปลาร้าเข้ามานะครับนะ สนใจนะครับสนใจในด้านน้ำปลาร้านะครับนะฮะ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นะ ทางทั้ง คุณธนบัตรไก่แก้วนะครับนะครับ นะสนใจติดต่อมาจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับนะ นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ กับน้ำปลาร้าของเรานะครับ บรรจุภัณฑ์ของเรานะครับบรรจุนะครับอยู่ที่ขวด ละสี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ นะเราจำหน่ายขวดละยี่สิบห้าบาทนะครับ นะโหลละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ นะ นะครับถ้าซื้อยกโหลตกขวดละยี่สิบบาทนะครับ นะครับสนใจติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า สี่นะครับ หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ดนะครับ เรายินดีส่งทั่วไทยเลยนะครับ นะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อุดหนุนในด้านสินค้าของเรานะครับในด้านน้ำปลาร้านะครับ นะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับช่วงนี้นะครับมาเข้าช่วงแนะนำเหรียญที่นิยมและเก็บสะสมที่มีราคานะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเรามาแนะนำนะครับเหรียญนะครับห้าบาทนะครับ ให้กับพี่น้องนักสะสมโดยเฉพาะมือใหม่นะครับได้เรียนรู้และเข้าใจก่อนเก็บสะสมนะครับนะว่าเหรียญไหนมีราคาเหรียญประเภทไหนมีราคาเหรียญประเภทไหนไม่มีราคานะครับ ยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ ปกติธรรมดาแล้วนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ จะทำ ผลิตขึ้นมาด้วยเนื้อ นะครับนิกเกิลไส้ทองแดงนะครับ แต่เหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำ นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ นะฮะ นะครับ พี่น้องนักสะสมท่านใดพบเจอนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ มีราคาเล่นหาค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงนะครับ หลากหลายหมื่นบาทนะฮะ นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ นะฮะ นะครับสังเกตดูว่าเหรียญชุบหรือเหรียญเนื้อทองคำนะครับเช็คร้านทองได้นะครับ นะ สังเกตนะ นะครับนี่คือด้านหลังนะครับของเหรียญห้าบาทเนื้อทองคำนะครับเหรียญเหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ นะ นะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะก่อนอื่นก็ต้องแนะนำฮะ ก่อนจะเก็บสะสมนะครับ สำหรับเหรียญพิเศษ เนื้อทองคำนี้นะครับนะ นะหรือก่อนจะซื้อเข้ามานะครับ นะ ควรเช็คให้ดีกันก่อนนะครับ เพราะว่ากลุ่มมิจฉาชีพนะครับ ได้การได้ทำการดัดแปลงเหรียญนะชุบเหรียญนะครับ ดัดแปลงหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวนี้นะพัฒนาไปเยอะนะครับ นะเช็คดูให้ดีกันก่อนนะครับจะได้ไม่เสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับนะเราเป็นห่วงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับเกี่ยวกับเหรียญสิบบาท นะปีพศสามสิบห้านะครับ นะมีราคาแล้วนะครับ นะ นั่นก็คือเหรียญเหรียญนี้นะครับ เหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าที่เรามาประกาศรับซื้อนะครับ นะ นะครับ เราให้ราคานะครับนะสูงสุดถึง สามพัน บาทนะครับ นะ ราคาขั้นต่ำนะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะ สภาพสวยๆนะครับให้ถึง สามพัน บาทนะครับ นะ สังเกตดูนะครับเหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพิเศษนะครับนะเป็นเหรียญแปลกเหรียญตลก ประเภทหนึ่งนะครับนั่นก็คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ลักษณะเหรียญพระเศียรตรงนะครับสังเกตนะฮะด้านก้อยเห็นไหมครับ กับด้านหัวนะครับด้านหัวพระองค์ท่านนะครับนะฮะ จะหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับหันขึ้นทิศทางเดียวกัน เหมือนกับเหรียญเหรียญนี้นะครับนะ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับนะ ผมให้ราคานะครับ นะ สามพัน บาทเลยนะสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เลี่ยมๆเลยปิ้งวิ่งเลยนะครับนะเราให้ สามพัน บาทนะครับ นะ ราคาจะถูกจะแพงนั้นนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพ ว่าผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับผิวเหรียญสึกหรอไหมนะครับผิวเดิมไหมนะครับนะ ครับหวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมนะฮะทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนะฮะทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ